ไปมีอะไรกับเขาแล้วก็ห่างเหินกับเขามาเนี่ยเวลาเขาร้องไห้เวลาเขาเสียใจ เรามีความสุขจริงๆเหรอครับ มันเป็นสุขแท้สุขยั่งยืนจริงๆเหรอแบบนี้ แล้วถ้าถามลึกต่อไปอีกว่าแล้วคนที่เราไปเจ้าเจ้าชู้ไปเรื่อยนะนะไม่ว่าจะเพศอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามว่าถ้ามีคนมาทำอย่างนั้นกับ พี่สาวน้องสาวพี่ชายน้องชายของเรา นะครับหรือคนในครอบครัวเราถูกกระทำแบบนั้นมั่ง คือมารักง่ายหน่ายเร็วแล้วก็ทิ้งไปหาคนอื่นนะครับหลอกให้เราช้ำใจให้ให้หลงรักก่อนแล้วก็พอผละไปก็ช้ำใจเงี้ยถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นกลับมามาที่คนในครอบครัวของเราเองบ้างเนี่ยเรามีความสุขจริงๆหรอครับ มันเป็นความเก่งกาจสามารถ ขึ้นมาแล้วเหรอครับ การที่เราเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วเราสามารถจะไปเสพสมกับ ใครก็ได้จำนวนมากจำนวนมากอันนั้นมันถือว่าเป็นความเก่งสุดยอดของมนุษย์แล้วเหรอครับ นะครับแล้วหันเหลียวหลังมานะครับคนที่เราผละจากมาเนี่ย ส่วนหนึ่งแน่นอนนะครับเขาไม่ได้เต็มใจ อาจจะเพราะว่าถูกหลอกให้รักเรา ใช่ไหม แล้วเวลาที่ผละจากมาเพื่อไปหาคนอื่นเนี่ยคนเหล่านั้นที่เขาชอบช้ำใจอยู่เนี่ย ในฐานะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันคนหนึ่งเนี่ยเราเหลียวกลับไปดูเขาแล้วเนี่ย เราไม่มีจิตใจที่ว่าจะคิดสงสารเห็นใจเลยเหรอครับ ผู้ชมผู้ฟังที่รักครับ ผมรับฟัง เพื่อนผู้ชมผู้ฟังที่รักแล้วก็เป็นจิตอาสาในเรื่องของสุขภาพจิตนะครับและการฟื้นฟูสุขภาวะมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สองห้าหกหนึ่ง นะจนขณะนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว ผู้ชมเชื่อไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเนี่ย บางคนพอถูกคนรักทิ้งเนี่ย จากสีหน้าแววตาที่สดใสหล่อสวยอยู่อย่างเงี้ยนะครับ หน้านี่ดำคล้ำไปจริงๆเลย ใครจะไปนึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้ ไม่พอนะบางคนนี่สิวผื่นขึ้นเต็มหน้าฝ้ากระขึ้นเต็มหน้าเลย เพราะชีวิตมันระทมขมเศร้าอ่ะ นะครับ ยิ่งถ้าเป็นคนที่ เหมือนกับว่ารักเดียวใจเดียวแล้วก็คิดว่ามีแฟนก็อยากจะทำให้ดีที่สุดประคับประคองชีวิตคู่ให้ดีที่สุดแต่ปรากฏว่าคนรักของตัวเองนอกใจหรือว่าเจ้าชู้ ครับนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากเลยที่ที่แวะเข้ามานะครับ คำถามสำคัญก็คือว่า วันนี้เราพบว่า คนที่ถูกกระทำแบบนี้ครับคือคู่รักไปนอกใจหรือว่าคู่รักเจ้าชู้ไปมีคนอื่นสเปะสปะไปหมดเนี่ย หลายๆคนที่ผมรับฟังและให้คำปรึกษาแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูมาแต่ไม่ออกนามไม่ไม่บอกประวัติใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณเรื่องราวเหล่านี้ที่มันเป็นประโยชน์ส่งต่อกับคนอื่น ไม่ให้ผิดพลาดหรือว่าต้องมาทุกข์ใจตกหลุมดำของชีวิตแบบแบบที่เราเคยผ่านมา คนที่ถูกกระทำเหล่านี้หรือคนที่ถูกทอดทิ้งหรือถูก คู่รักที่เจ้าชู้แล้วก็ไปมีคนใหม่สเปะสปะไปเรื่อยเนี่ย ผมถามใจคนที่เจ้าชู้ว่ามันเป็นความเก่งกาจสามารถจริงเหรอที่เราสามารถไปร่วมหลับนอนกับคนจำนวนมากได้แล้ว เสร็จแล้วก็ทอดทิ้งเข้าไปแล้ว มันมันเป็นผลงานชิ้นโบแดงของชีวิตหรือว่ายังไง นะครับแล้ว ไม่ว่าคำตอบจะคืออะไรเราถามกลับว่าในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งคุณเคยเหลียวกลับไปดูไหมว่าคนที่คุณทอดทิ้งเข้ามาเนี่ยเขาบอบช้ำขนาดไหน สถิติความเป็นจริงในปัจจุบันนะครับคนที่ถูกทอดทิ้งจากความรักหรือว่า คู่รักของตัวเองเป็นคนเจ้าชู้เนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอนเลยคือหนึ่งความทุกข์เศร้าอย่างแสนสาหัส โดยเฉพาะเมื่อกี้ที่ที่เราเกริ่นกันไปแล้วว่าถ้าบุคคลคนนั้นเป็นคนที่เขารักเดียวใจเดียวแล้วเขาตั้งใจจะดูแลคู่ชีวิตเขาอย่างดีอ่ะ เออ นะครับสิ่งแรกที่ปรากฏทางกายคือหน้านี่หมองคล้ำเศร้าไปเลย บางคนมีสิวมีฝ้ามีกระขึ้นเต็มเลยเพราะเสียใจน้ำหนักตัวหลายๆคนเนี่ยลดฮวบฮาบ หรือในทางกลับกันบางคนเครียดมากทานอาหารเยอะน้ำหนักพุ่งปรี๊ดเลย นะครับอันนั้นอันนั้นสภาพทางกายก่อนนะ คราวนี้สภาพทางใจเนี่ยแน่นอนแหละเมื่อเมื่อ เอ่อคนที่เรารักเขาไปมีคนอื่นแบบไม่ว่าจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยยิ่งถ้าเราไปจับได้ยิ่งยิ่งทุกข์หนักใหญ่ แต่ถามว่าภาวะตอนนั้นน่ะเครียดแน่นอน แล้วในทางสุขภาพจิตเนี่ยถ้าเครียดนานต่อเนื่องกันแล้วแก้ปมไม่ได้สลายปัญหานี้ไม่ออกจากชีวิตสลัดไม่หลุดเนี่ย ปัญหาที่ตามมาคือมันไปต่อนะครับมันถลำดิ่งลงไปต่อเป็นภาวะ